ชอบไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานะอะไรคะ
แชร์ยังไงนะ มีถูกใจมาอย่างเดียวว่าแชร์ยัง
มีถูกใจ มีถูกใจ
สำคัญสุดคือแชร์นะ
แชร์ไลค์แล้ว
ว่ามา
เห็นเม้นหยกไหมคะไหมคะ เขาเขาบอกมาแต่ว่าเขาไม่ได้บอกสถานะมาว่าจะสมหวังกับพี่ที่ชอบไหมคะ เป็นอะไรคะโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือเป็นกิ๊กเป็น แอบชอบเป็นอ๋อแอบชอบ
ก็มันก็ว่าเขาก็มีใจให้ไพ่ว่าอย่างนี้นะไพ่ว่าแบบนี้ถ้าแอบชอบคือถ้าถ้าเขารู้อ่ะเขาถึงจะมีใจให้เจ้านี่เขาไม่รู้ เอ๋
แต่มันเป็นไพ่ที่ต้องแบ่ง
ถามว่าจะได้กลับไปทำงานเร็วๆนี้ไหมคะดูแค่สามวันนี้นะ
ต้อง ต้องต้อง แต่มันเป็นไพ่ที่ต้องแบ่งปันนะ
ก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถามไปแล้วก็ตอบไปแล้วนี่จะได้กลับไปทำงานไหมก็ได้กลับเราดูภายในสามวันนี้ไง มันก็มีโอกาสไงก็ดูไปแล้วก็จบแล้วคุณคุณเข้าใจไหมว่า
อาอาจารย์ท็อปเอ่ยชื่อเขาปะ
ก็เอ่ยชื่อแล้วนี่
ว่าชื่อ
คุณเอ๋ก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้กลับไปทำงานที่บริษัทเก่าเขาติดต่อกลับมาเอ้า เข้าใจแล้วค่ะเออแล้วก็จะถามอย่าอย่าไปไอ้นี่ถามซ้ำเด็นะ ไพ่มันว่าไพ่มันดีแล้วก็คือดีแต่ถ้าเกิดว่าไพ่มันไม่ดีนั่นแหละค่อยว่ากันใหม่ เนี่ยเออผมดูแค่ภายสามวันแต่ถ้าจะดูยาวๆดูเยอะๆต้องไปดูส่วนตัว นะไปที่ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อ่ะไปดูนะไพ่เทพพลังจิตเนี่ยผมบอกเลยนะไอ้พวกคนที่มีองค์มีเทพทั้งหลายแล้วแล้วต้องการดูเป็นเรื่องเป็นราวไปดูอย่างนั้นดีกว่ามามาถามข้างหน้านี้ กำลังมึนโทษทีเออนะดีมาก นะกำลังมึนเอามึนนะ แปลว่าแปลว่าถามมาเยอะ อย่าไปถามเยอะถ้าไพ่ดีมันคุมแล้วถ้าไปถามอีกอะถ้าเกิดไพ่เสียขึ้นมาผมบอกให้นะ ยิปซีเนี่ยมันเป็นไพ่เทพกรีก ถ้าใครที่ศึกษาไพ่ยิปซีจริงๆจะต้องไปเรียนตำนานเทพกรีก มันเป็นไพ่มีอาถรรพ์มีคนยืมเงินหนูไป จะได้คืนไหม นะชื่อต้อมแต่ต้อมแชร์ยังอะ ต้อมแชร์ยังต้อมยังไม่ได้แชร์เลยถามอย่างเดียว ผมขอผู้แชร์นะครับนะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วก็ถาม
ต้อมยังไม่ได้แชร์ ต้องแชร์ออกก่อนอะ
ต้องแชร์ออกก่อนต้องแชร์ต้องของขวัญก่อนนะคะส่งของขวัญ
ไปตามครับคุณต้องไปตามถึงจะได้คืนผมบอกแค่ก็ต้องไปตามเอาเอง นะต้องไปตามถึงจะได้คืนว่าว่าไปตามหน้าไพ่ นะ คือถ้าคุณอยากได้คืนคุณก็ต้องไปตามถ้าคุณไม่ตามเขาไม่เอามาคืนให้หรอกผมบอกให้คนเป็นหนี้อ่ะ เจ้ารู้หรือเปล่า เพราะว่าไม่มีเพราะว่า
บางทีเขานึกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เขารู้สึกตัวหน่อย
เลวแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
เขาเห็นเรา